สวัสดีครับ ผมบูมนะครับนิสสันชอเอราวัณนะครับวันนี้จะพามาชมรถนะครับนิสสันนาวาร่ายกสูงนะครับตัวนี้จะเป็นตัว V เกียร์ธรรมดานะครับราคาเต็มคันนี้นะครับอยู่ที่ แปดแสนเก้าพัน บาทนะครับบูมเอาส่วนลดมาลดในราคาตัวรถให้ทั้งหมดนะครับราคาตัวรถคันนี้จะอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูท้ายคลิปนะครับว่าบูมแถมของแถมอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปชมรอบตัวรถกันก่อนเลยครับ ครับก็ดูตัวรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือของแถมส่วนลดนะครับส่วนลดคันนี้นะครับบูมมีให้ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทครับในส่วนนี้จะไปลดในราคาตัวรถหรือว่าเอาไปลดในเงินดาวน์ได้นะครับแล้วของบูมก็จะแถมนะครับจดทะเบียนพรบฟิล์มผ้ายางกรอบป้ายเบาะแคปกระบะไลเนอร์ก็คือบูมแถมให้ด้วยนะครับถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับติดต่อบูมเบอร์หรือไลน์นะครับหลังคลิปนี้นะครับยังไงขอฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ